สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตุ๊กจะพามาดูที่ดินแปลงที่ติดกับถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนะคะ อยู่ที่ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ 36 ไร่ 1 งาน 40.9 ตารางวานะคะ ขายไร่ละ 6 ล้านบาทค่ะ ขายรวมทั้งสิ้น 218,113,500 บาทค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะพาไปชมด้านหลังแปลงที่ดินกันนะคะ ด้านหน้านี้อยู่ติดถนนหลักเลยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านขนาดใหญ่หลายโครงการค่ะ แปลงฝั่งนี้นะคะ เนื้อที่ประมาณ 36 ไร่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของฝั่งแปลง 36 ไร่นะคะ สนใจนะคะติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ